ก็หลังจากที่คลิปได้ออนไลน์ไปเป็นอย่างไรบ้างคะคุณปุ๋ย
ก็อายอะสิคะทะเลาะกันเรื่องแดกแดกแดกยังมีเลยเรื่องงานอะ
อ๋อเดี๋ยวใจเย็นก่อนนะคะคุณใจเย็นนิดหนึ่งนะแล้วคุณแบมล่ะคะ
ก็อยากกินอะไรแพงๆอ่ะแต่คุณปุ๋ยเขาก็ไม่อยากกินอ่ะ
อ๋อ แล้วคุณปุ๋ยทำไมถึงกินง่ายๆล่ะคะ
มันจะไม่รวยเหมือนเขาไงคะ
อ๋อ
ฉันทำมาหากินค่ะวันๆได้เงินทองมันไม่รู้จักเก็บจักใช้เลยนะคะสรรหาแดกแดกแดกค่ะสรรหาแดกงานนะให้มันได้อย่างนี้มั่งนะคะคุณขา
หมายถึงคุณแบมเหรอคะ
หมายถึงมึงอ่ะ
คุณคะคุณคะบอกไว้ก่อนนะบางช่วงบางตอนมีคำไม่สุภาพทำขึ้นมาเพื่อคอนเทนต์เพื่อความบันเทิงอย่าคิดเยอะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับดิฉันเช่นเคยปิยวัฒน์ พวันนะคะผู้ดำเนินรายการข่าวประจำสำนักข่าวมาดามสตอรี่ชาแนลค่ะในรายการสตรีทสตางค์นิวส์กินได้กินดีมีตังจ่ายนะคะคุณผู้ชมเรามาเริ่มข่าวแรกวันนี้กันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับกรณีพิพาทกันหรือการปะทะคารมกันระหว่างคุณปุ๋ยครีเอทีฟชื่อดังและนักตัดต่อชื่อดังอย่างคุณแบมชื่อดังทั้งคู่เลยนะคะไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรนะคะก็คือสองคนนี้เขาได้มีการทะเลาะกันค่ะคุณผู้ชมตามคลิปที่คุณเห็นอยู่เขาทะเลาะกันเรื่องการกินอาหารต่างคนก็ต่างจะไม่ยอมใครเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากในโลกโซเชียลออนไลน์ค่ะคุณผู้ชมเราจึงจำเป็นต้องส่งคุณกิติมาไปตรวจสอบและลงพื้นที่สัมภาษณ์เขาดีกว่าค่ะ โอเคค่ะคุณปิยวัฒน์คะดิฉันนะคะกิติมาหมาเห่ากระเสาเสียวค่ะนักข่าวภาคสนามประจำสำนักข่าวมาดามสตอรี่ชาแนลค่ะแล้ววันนี้ดิฉันเข้าไปสัมภาษณ์คุณปุ๋ยและคุณแบมนะคะกับคลิปออนไลน์ที่กำลังแพร่สะพัดอยู่ตอนนี้เขาสองคนทะเลาะกันเรื่องอะไรและอะไรเป็นเหตุจูงใจทำให้เขาต้องตีกันไปสัมภาษณ์เขาดีกว่าค่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้กิติมาก็อยู่กับสองคนแล้วนะคะที่มีการตีกันนะคะสวัสดีค่ะคุณปุ๋ยคุณแบม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็หลังจากที่คลิปได้ออนไลน์ไปเป็นอย่างไรบ้างคะคุณปุ๋ย
ก็อายอะสิคะทะเลาะกันเรื่องแดกแดกแดกยังมีเลยเรื่องงานอะ
อ๋อเดี๋ยวใจเย็นก่อนนะคะคุณใจเย็นนิดหนึ่งนะแล้วคุณแบมล่ะคะ
ก็อยากกินอะไรแพงๆอ่ะแต่คุณปุ๋ยเขาก็ไม่อยากกินอ่ะ
อ๋อ แล้วคุณปุ๋ยทำไมถึงกินง่ายๆล่ะคะ
มันจะไม่รวยเหมือนเขาไงคะ
อ๋อ
ฉันทำมาหากินค่ะวันๆได้เงินทองมันไม่รู้จักเก็บจักใช้เลยนะคะสรรหาแดกแดกแดกค่ะสรรหาแดกงานนะให้มันได้อย่างนี้มั่งนะคะคุณขา
หมายถึงคุณแบมเหรอคะ
หมายถึงมึงอ่ะ
โอเคเดี๋ยวดิฉันแนะนำเป็นเมนูสปาเกตตี้ขี้มาทะเลดีไหมคะแล้วก็กินกับเครื่องดื่มที่ทำให้คุณใจเย็นก็คือน้ำเก๊กฮวยดีไหมคะ
ก็ดีนะคะแต่ว่าคุณกิติมาต้องเป็นคนทำนะคะ
นอกจากจะมาสัมภาษณ์แล้วต้องทำให้แดกอีกด้วยนะคะที่พวกเหี้ยขอบคุณค่ะ ทัดดานะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เข้าครัวแล้วก็ต้องเป็นกล้องคนเดิมเครื่องวัตถุมงคลต่างๆก็เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็อันดับแรกมาต้มดอกเก๊กฮวยก่อนใส่ไปเลยต่อไปเป็นเส้นสปาเกตตี้วันนี้ก็ใช้แบบของอะไรอ่ะอ่านไม่ออกดอกมีคำไทยไหมวะไม่มีนะคะแองเนซีสปาเกตตี้นี แอกเนซีสปาเกตตี้นีเบอร์2นะคะซึ่งเหมือนรองพื้นเลยนะคะมีเบอร์ด้วย ต้องรอให้มันหล่นไหมหล่นเบอร์อะไรคะคุณเบอร์7นะคะโอเคค่ะเซมซีเบอร์7ค่ะนี่นะคะ รอค่ะรอค่ะเริ่มด้วยการ
Okay.
เกียมพริกนะคะอีปุ๋ยกินเผ็ดได้แต่อีแบมขอแบบไม่เผ็ดสปาเกตตี้ไม่ใส่พริกอีสัตว์เดี๋ยวเขาต้มแม้จืดๆอ่ะโอ้โหนะคะพริกขี้หนูกระเทียมไม่มีขอกระดอได้ไหมคะไม่ได้นะ คุณฟ้องบอกว่าเล่นเฮียเลยสัตว์ฮะ อันนี้เราซอยดีกว่าไหมคะคุณ
ซอยเลยครับ
ซอยไหนคะ ฟองอย่าเบาก็ใส่ดิเล่นให้แล้วเนี่ยโอ้โห โอเคพริกเยอะแล้วเก็บพริกไทยอ่อนกระชายกินเยอะไหมไม่รู้เอาแค่นี้พอ
Okay.
โอเคเนาะกินหน่อยก็ได้ ผู้เหี้ยอะไรก็หมดกล่องแล้วจะมายักแย่ยักยันอะไรค่ะผัดขี้มาของเรานะคะเราจะใช้เป็นใบกะเพรา เราจะแบ่งครึ่งหนึ่งสำหรับทอดกรอบนะคะไว้โรยหน้าค่ะแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเอาไว้ผัดไปด้วยค่ะจะบอกว่าที่ท็อปสาขางามวงวานเนี่ยพนักงานเขาน่ารักมากค่ะคุณผู้ชมค่ะก็คือเมื่อวานแบบของมันเยอะมากแบบมีประมาณ100 กว่าล้านอ่ะแบบ เยอะมากแบบเดินงงอ่ะว่าหาไม่เจอเหลือไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวดอกเก๊กฮวยอบแห้งอ่ะก็เลยแบบคุณพี่คะคือหนูอยากได้ดอกเก๊กฮวยอบแห้งคุณพี่พอแนะนำได้ไหมอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเขาก็ได้เลยค่ะคุณพี่เดี๋ยวคุณผู้หญิงเดินมาทางนี้นะคะคุณผู้หญิงล็อกที่3เลี้ยวซ้ายคุณผู้หญิงเจอเลยค่ะได้ค่ะคุณผู้หญิงค่ะคุณผู้หญิงเดินไปตรงนู้นนะคะเป็นเคาน์เตอร์ยาวๆเขาทำท่าแบบที่กูด้วยนะ เคาน์เตอร์ยาวๆนะคะคุณผู้หญิงแล้วคุณผู้หญิงก็เดินไปทาง customer service นะคะเอาใบกำกับภาษีได้เลยค่ะน่ารักมากเลยอย่างมีความเล่นใหญ่หนึ่งนะคะแล้วก็การบริการที่ดีเลยนะคะต่อไปนะคะก็จะมาเตรียมปลาหมึกดีกว่าจะบอกว่าของเขาสดสะอาดจริงๆของในท็อปมาร์เก็ตเนี่ยแล้วก็มี sanitary napkin มาให้ด้วย หลอกหลอกแหมพูดเย้าอย่างนั้นแหละคุณหั่นครึ่งเลยเพราะว่าหลายคนค่ะจะได้กินเยอะๆนะคะโอเคค่ะแล้วบ้างเลยบ้างไป แล้วก็หลังจากที่แพ้ปูไปครั้งแรกในตอนประถม4นะคะคุณผู้ชมก็แพ้กุ้งอาการเหมือนกันเลยค่ะหายใจไม่ออกก่อนเลยปากบวมตาแดงแล้วก็คันตัวคันขาผื่นขึ้นหน้าขึ้นตาจริง
Okay.
ตอนนี้กี่โมงแล้วคะคุณ
เที่ยงครึ่งจ้า
ทำจริง
ไม่ใช่
อีสัตว์นี่กุ้งเขาแกะมาให้เรียบร้อยเลยค่ะคุณผู้ชมคือกูก็ไม่ต้องจับอ่ะเนาะเขาแกะเขาบ้างมาให้เรียบร้อยแล้วอะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวไปล้างเลยค่ะดีคุณสุกแล้วเดี๋ยวอีกนิดนึง ได้แล้วได้แล้วอีกนิดนึง วิ ไงไม่พูดไม่พูดได้ ระหว่างที่เราต้มเส้นสุกไปแล้วนะคะลวกกุ้งลวกหอยลวกห่าอยู่เนี่ยรอสุกก่อน
Okay.
นะคะแล้วก็จะตำเครื่อง รอดีกว่า ทอดใบกะเพรากรอบก่อนนะคะ ใบกะเพราล้างน้ำไม่ โอ้ยมันกระเด็นมา ทอดใบกะเพรากรอบเรียบร้อยแล้วนะคะผัดเลยดีกว่าพริกลงไปเลยก็ไม่เข้าใจนะคะว่าพริกสีเขียวกับสีแดงเนี่ยมันจะเหลืองยังไงนะคะแต่เขาก็พูดกันว่าผัดให้เหลืองหอมนะคะคุณขานี่เครื่องทะเลของเรานะคะเปิดฝาก่อนเมื่อกี้ลวกแล้วหอยหายไม่เจอ นี่ วิธีการนะคะก็คนไปทางเดียวกันนะคะเส้นจะได้ไม่ขาดค่ะ
Okay.
รสดี นะคะน้ำตาลทรายฝาเขียว น้ำมันหอย ไล่ทิพย์ ปกติกินแห้งๆหรือกินแฉะๆคะคุณผู้ชาย
ชอบแฉะๆครับ
Okay.
แห้งแห้ง แห้งแห้งเปื่อย
อุ้ยเห็นไหมอะ นี่
คำถามครับ
ค่ะ
ทำไมผัดขี้เมาไม่ใส่เหล้าด้วย
ไม่รู้ที่มาที่ไปของคำว่าขี้เมาคืออะไรกูก็ไม่รู้นะคะคุณผู้ชมคือ
เหมือนเอาแม่ค้าที่แบบขี้เมามาทำเลย
อ๋อเอ้ยน้องไอ้เยี่ยมพูดอะไรกินบ้างมึงกินบ้างเดี๋ยวกูทำมั่วๆอะไรเงี้ยเหรอโอเคค่ะใบกะเพราสลดแล้วนะคะเหมือนโดนตบนะคะก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ มันจะใส่จานกันดีกว่า โรยไปเลยเลิศ เป็นอาเสร็จแล้วสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลแล้วก็มีหอยตลับนะคะก็ต่อไปเครื่องดื่มที่เราขาดไปไม่ได้คือเป็นเก๊กฮวยที่ทำให้สองคนนั้นเขาใจเย็นลง ที่คีบก็เล็กนิดเดียว เป็นกูใช้มือหยิบไปแล้วเนี่ยแต่ถ่ายรายการไง
ใช้ดิใช้ดิไม่มีใครรู้เออไม่มีใครรู้
ถ่ายอยู่เหรอจริงเหรอ แขกรับเชิญไม่รู้หรอก นี่ค่ะเก๊กฮวยที่เราต้มไว้นะคะ
หกไหม
อุ๊ยนั่นไง
นั่นไง
มีเทปไหนบ้างที่กูทำอะไรไม่หกอ่ะกอดิ เฮีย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 มันมีรันมุนกู ไม่มี อุ้ยอายคนอ่ะทำไงดีวะ ซับไงอีสัตว์ถามได้โง่ ดี แต่ขมมานิดนึง ได้อยู่นะฮะได้อยู่ที่แปลว่า
ได้
โอเค โอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้กิติมาหมาเห่ากระเสาเสียวนะคะนักข่าวประจำสำนักข่าวมาดามสตอรี่ก็ได้ทำสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลนะคะแล้วก็เป็นน้ำเก๊กฮวยหวานชื่นใจจะส่งต่อไปยังห้องส่งให้กับคุณปิยวัฒน์นะคะในช่วงโหนคนหิวค่ะ โอเคค่ะขอบพระคุณคุณกิติมามากนะคะตอนนี้อยู่กับดิฉันเช่นเคยค่ะปิยวัฒน์ในช่วงโหนคนหิวค่ะสัมภาษณ์เขาดีกว่าค่ะอยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ โอเคใช่ไหมคะสำหรับสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลนะคะซึ่งประกอบไปด้วยกุ้งปลาหมึกแล้วก็หอยตลับนะคะแล้วคุณแบมโอเคไหมคะไม่ชอบทานเผ็ด
โอเคเลยค่ะ
คุณปุ๋ยไม่พูดเลยเหรอคะ
คะ
อ๋อโอเคกินอร่อยใช่ไหมคะจากกรณีวิวาทกันนะคะการตีกันก็ได้เป็นการจบลงไปแล้วนะคะสำหรับคดีนรกนี้นะคะเอาโอเคค่ะหลังจากที่คุณกินเคี้ยวนี้ลงกลืนเข้ามาในไส้ในท้องแล้วนะคะอยากให้กินเครื่องดื่มที่ทำให้คุณใจเย็นค่ะอย่าง
อ๋อ ฮะฮะ
Okay.
น้ำเก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆแช่ไว้ในตู้เย็นใครผ่านก็ผ่านมาเห็นเอ้าเปิดตู้เย็นเอ้าเจอน้ำเก๊กฮวยฮวยฮวย
ตอนนี้ก็รักกันแล้วค่ะ
เรียกได้ว่าก็เป็นช็อตมหัศจรรย์ช็อตที่ทุกคนนั้นต้องชื่นชมมากๆ สำหรับคู่รักดาราไม่ใช่
ไม่ใช่
สำหรับเพื่อนร่วมงานของทีมมาดามสตอรี่ก็รักกันแล้วคดีนรกนี้ก็จบลงไปอย่างเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับจานสองจานนี้สำหรับโอกาสหน้าเทปหน้านะคะประจำสำนักข่าวมาดามสตอรี่นิวส์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอยากให้ใครมาทำอะไรหรือกินอะไรรีวิวอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวเกลไปก่อนนะคะ นี่คันปะเนี่ยมีกุ้งนะ ไอ้ปุ๋ย
มึงอะไร
เหี้ย
ไอ้ควายแพ้กุ้งแล้วเสือกแดกเนี่ย
คุณป่านล่ะคะ รู้สึกยังไงกับคลิปที่ออกไปคะ
เหนื่อยใจกับมึงอะ
<laughs> แรงมาก